สวัสดีค่ะ รายการเส้นทางบันเทิงวันนี้นะคะ ก็อยู่กับกานต์ ณัฐชาค่ะ ใกล้เข้าสู่วันเด็กแล้วค่ะทุกคน กานจะพาทุกคนมาย้อนวัยกันนิดนึง เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมการเล่นบางอย่างที่กานเชื่อว่าทุกคนต้องคิดถึงแน่นอน จะเป็นอะไรไปชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะคือการละเล่นหมากเก็บนะคะ ใครเคยเล่นบ้างต้องบอกเลยนะคะ ว่าหมากเก็บการนี้คือเป็นตัวท็อปของโรงเรียนเลยก็ว่าได้นะตอนนั้นนะทุกคน
การเล่นหมากเก็บของเราอะเต็มสิบ
เต็มสิบเหรอ ตอนนั้นแน่นอนว่าสิบเต็มแน่นอนค่ะ เก่งมากตอนนั้น
หรอ
แต่ตอนเนี้ยไม่ได้เล่นมานานมากแล้ว เดี๋ยวเรามารื้อฟื้นกันก่อน แต่การละเล่นของเราในวันนี้นะคะ จะเล่นหมากเก็บธรรมดาไม่ได้ เรามีภารกิจด้วย เดี๋ยวจะให้เล่นหมากเก็บไปด้วยแล้วก็ตอบคำถามไปด้วย
เอออะ
ดูซิว่าจะแยกประสาทได้หรือเปล่า มาคำถามมาได้เลยค่ะ
โอเคข้อแรกถ้าเมื่อวานคือวันจันทร์แล้ววันพรุ่งนี้คือวันอะไร
ถ้าเมื่อวานคือวันจันทร์ เมื่อวานคือวันจันทร์แล้ววันพรุ่งนี้วันพุธเหรอ
ถูกต้อง
เฮ้ย
วันอะไรมีวันพรุ่งนี้เป็นวันศุกร์
วันอะไรมีวันพรุ่งนี้เป็นวันศุกร์ วันพฤหัส
ถูกถึงดัน
ถึงไหนแล้วนะ
สองคูณห้าคูณสิบเท่ากับ
สองคูณ หนึ่งร้อยเหรอคะ
ถูกบางเดือนมีสามสิบวันบางเดือนมีสามสิบเอ็ดวันมีกี่เดือนที่มียี่สิบแปดวัน
มีหนึ่งเดือนฮะ ทุกเดือนนะคะ
ถูกต้อง อะไรมาก่อนหนึ่งสองสาม
ศูนย์ อะไรมาก่อนหนึ่งสองสาม สามสองหนึ่ง หนึ่งสองสองค่ะ
เออ
อ๋อหนึ่งสองสาม
ไก่หนึ่งตัวมีสองขา แล้วไก่สองขามีกี่ตัว
มีหนึ่งตัวฮะ อ๋อมี อ๋อ
พยัญชนะไทยตัวที่สี่สิบสองคือตัวอะไร
มีสี่สิบสี่ตัว เอ่อ รอจุฬาค่ะ
ถูกต้องนึกว่าจะวัดพระแก้วอยู่บนเหรียญอะไร
เหรียญสิบ เหรียญห้าเหรอเหรียญบาท
เหรียญบาท
อ๋อเอาจริงนะหมากเก็บเฉยๆมันไม่ค่อยยากค่ะทุกคน
ด้วย เออ
แต่ตอบคำถามปัญหาชาวนี่แหละ <laughs> ยากตรงนี้ เพราะฉะนั้นนะคะใครอยากมาดวลหมากเก็บกับกานต์ติดต่อมาได้นะคะ
เจอเลย
เจอแน่ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐชาชยังคานนท์ค่ะ
อ๋อตอนนั้นยังเป็น
ตอนนั้นยังเป็นนามสกุลเก่าค่ะเอาจริงหนูเป็นเด็กเรียบร้อยทุกคน หนูพูดจริงจากใจคือเป็นเด็กกิจกรรมแหละค่ะ เราแข่งเต้นทุกปีอะไรเงี้ย ทุกวันที่หลังเลิกเรียน แทนที่เราจะเอาเวลาไปเรียนพิเศษ เราก็ไปซ้อมเต้นแทน
ไม่น่าทำเลย
อืม ไม่มีนะคะ รู้สึกว่าชอบชอบตัวเองในทุกๆช่วงที่ผ่านมา แต่ถ้าเกิดว่าสามารถบอกอะไรกับเด็กตอนนี้ได้ก็การเรียนเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ก็ยังเป็นเรื่องสำคัญอยู่นะทุกคนทำกิจกรรมได้แต่ว่าอย่าทิ้งการเรียนค่ะวันเด็กปีนี้นะคะ ก็ขอให้เด็กๆทุกคนมีความสุขนะคะ เป็นเด็กที่น่ารักขอให้เจอแต่เรื่องราวที่ทำให้มีรอยยิ้มได้นะคะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ